ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาซ่อมซิป กระเป๋าข้างกางเกงวอร์มกันนะครับ ครับ ตัวนี้เขาจะเป็น ตอนแรกช่างคิดว่าช่างจะทับคิ้วแล้วก็ไปเข้ากระเป๋าเข้าซิปด้านในนะครับ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นทับคิ้วนะครับ เราเลาะแบผ้ากระเป๋าตัวที่ปิดซิปออกก่อนนะครับเพื่อนๆ เลาะตัวนี้ออกนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ตัดหัวซิปนะครับ ตัดหัวตรงที่เขาตัดเป็นปากฉลามนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำการเย็บทับคิ้วให้เหมือนเดิมนะครับ ครับ เราลูดหัวซิปหนีก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เย็บง่ายนะครับ ครับ ลูดหัวซิปหลบนะครับ ครับ ค่อยๆเย็บลงมานะครับ ถ้าติดหัวซิปเราก็ลูดขึ้นนะครับ ตัวด้านล่างนี้เราจะต้อง ทับคิ้วเป็น ปากกระเป๋าสี่เหลี่ยมให้ได้นะครับ ปากกระเป๋าที่เขาฉีกแล้วแบบนี้นะครับ จะเย็บยังไงก็ไม่สวยเหมือนเจาะใหม่นะครับ เพื่อนๆ ยังไงก็ต้องทำใจนะครับ ต้องแจ้งลูกค้าตามนั้นนะครับ ครับ ย้ำนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาเย็บ ปิดตัวผ้ากระเป๋านะครับ ตัวชิ้นชิ้นที่ไม่ได้เจาะติดนะครับ เราจะ ปิดผ้ากระเป๋าแบบนี้นะครับ ครับ ผ้ากระเป๋าเขาก็จะยาวกว่าตรงซิปนิดหน่อยนะครับ เวลาเราเย็บฟันกระต่ายเขาก็จะดึงไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัดด้านล่างด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราจะทับคิ้วปากกระเป๋าบนนะครับ เพื่อให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ครับ หลังจากทำเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องไปตบด้วยเตารีดนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ ครับ ตัวนี้คืองานที่ได้นะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ปากกระเป๋าล่างเขาฉีกนิดหน่อยนะครับ ความสวยงามก็จะลดลงนะครับ แต่ความขี้เหร่ก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆ งานแก้กระเป๋าแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้ช่างจะไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อนๆ ก็แบ่งปันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆอาจจะมีเวลาลงงานให้อีกสักงานนะครับ ราคา สี่สิบบาทนะครับ